ผมรู้นะ กติกเนี่ยนะครับ นั่งตรงไหน ผมแปลกใจมากเลยที่ผมเห็นคุณสิระเนี่ย มากับกติก มากับทนายของคุณสิระ แล้วไปแถลงนะผมไม่รู้ผมฟังผิดไหมนะ แต่คุณสิระกับกติกบอกว่า ในวันที่ อยู่บนเรือเนี่ย
โจ้
นะกติก หลายๆเรื่องนะครับ เราทำเนี่ยเราไม่ต้องคุยนะครับ นะเราทำอะไรเรารู้ว่าเราควรจะทำอะไร นะ ผมเรียนพี่น้องประชาชนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ เวลาที่คุณทำเนี่ย คุณจะอ้างผมตลอดเวลา นะ และพี่น้องประชาชนดูสิครับว่า พอวันหนึ่งเนี่ยนะครับ คุณไม่พอใจผม คุณกลายเป็นกิ้งก่า นะ คุณก็ไปบอกในรายการปั่นกระแส นะ ไปพูดว่าผมเนี่ยยุยงคุณ ให้เข้าใจผิด อายุ60แล้ว นายห้อย นะแก่จนจะเข้าโรงอยู่แล้ว คนอย่างผมต้องไปปั่นเลย นะ คุณบอกคุณจบกฎหมายมา30ปี คุณสติปัญญาคุณเนี่ย นะสามารถชี้นำ ในการที่คุณไปด่านักกฎหมายชื่อดังคนหนึ่ง 2-3 ปีเนี่ย เป็นเพราะสันดานคุณหรือเปล่า นะไม่ใช่เป็นเพราะผมมั่งในความคิดผมนะครับนะ ผมบอกให้เลยว่าไม่ใช่ความคิดของผมหรอกนะครับ นะ ผมเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า วันนี้ ผมจะดูว่าไอ้ห้อยเนี่ย มันจะเข้าไปวงการตำรวจยังไง มันจะเข้าไป โชว์แสงยังไง ใน <coughs> คดีของน้องแตงโม ผมรู้นะ กติกเนี่ยนะครับ นั่งตรงไหน ผมแปลกใจมากเลยที่ผมเห็นคุณสิระเนี่ย มากับกติก มากับทนายของคุณสิระ แล้วไปแถลงนะผมไม่รู้ผมฟังผิดไหมนะ แต่คุณสิระกับกติกบอกว่า ในวันที่ อยู่บนเรือเนี่ย กติกเนี่ย ยืนอยู่หัวเรือ กับคุณปอ ผมว่าคุณสิระจำผิดหรือเปล่า นะ ผมมามีหลักฐานให้ดูเลยว่า วันที่อยู่บนหัวเรือน่ะ คนที่อยู่หัวเรือคือปอกับแตงโม ไม่ได้อยู่กับกติกกติกเนี่ยนั่งอยู่ใกล้ๆ นะ ทางด้านคนขับก็คือโรเบิร์ต นะครับ นะ เวลาเนี่ย ที่คนบนเรือ6คนเนี่ย นั่งอยู่ตรงไหนเนี่ย ผมทราบ เวลาที่32นะ นาที นะ32 22.32 จุดเท่าไหร่เนี่ยผมทราบตำแหน่งของคนบนเรือ6คน ตำแหน่งที่ เขาคาดการว่า น้องแตงโมเนี่ยตกเรือเนี่ย 22 นาฬิกาจุด34จุดเท่าไหร่เนี่ยผมก็ทราบ นะไม่ใช่ไม่ทราบ ผมพูดตรงๆเลยว่าวันนี้ ผมจะดูว่า ตำรวจสภ.เมืองนนท์เนี่ยโดยเฉพาะชุดพนักงานสอบสวนเนี่ย ซึ่งกำลังเล่นปลาหี่กันเนี่ย กับไอ้ห้อยเนี่ยนะ จะทำอย่างไรต่อไป ผมต้องขอบคุณท่านอัยการประยุทธ์เพชรคุณ ท่านอัยการสูงสุด ท่านอัยการจังหวัดนนทบุรี นะ ที่เข้าใจ ว่าคดีนี้มันเป็นคดีที่สลับซับซ้อน ถ้าไปเอากระติกไปฟ้องแล้วเนี่ย ถ้าสิ่งที่ผมจะเปิดอีกไม่นานเนี่ย นะ แล้วมันจะพลิกตาลปัตรเลยเนี่ย นะครับพลิกตาลปัตรคดีแตงโมเนี่ยนะ ท่านอัยการเข้าใจในสิ่งที่ผมทำอยู่ ว่าจะไม่สามารถฟ้องอีกได้อีกแล้วเพราะจะเป็นการฟ้องซ้ำผมไม่ใช่คนหิวแสง ผมไม่ใช่คนปั่นกระแส แต่ผมมีของอยู่ในมือ นะผมมีของอยู่ในมือนะครับ และสิ่งที่ผมทำเนี่ย ผมไม่อยากพูด นะผมไม่อยากพูด เราไม่ใช่ทำในสิ่งที่เราไม่รู้จริงนะ ผมจะบอกให้เลยว่า เราไม่ได้ทำในสิ่งที่ไม่รู้จริง นะครับ นะ เต้เนี่ยสส007เนี่ยนะ เขามีของดี แต่เขาเนี่ย ไปมุ่งกับบังแจ็ค นะ ไปมุ่งกับบังแจ็ค นะ ผมให้คุณดูเนี่ย ให้ดูสั้นๆนะ ผมจะเรียนพี่น้องประชาชนว่า อ่ะผมให้คุณดูที่ผมให้คุณดู นะครับ นะผมให้คุณดูภาพ นะครับ เรารู้หมดแหละครับคดีแตงโม เราไม่ใช่มโน นะ เรารับผิดชอบในสิ่งที่เราทำ ถ้าไม่จริงมาแจ้งความดำเนินคดีผมได้ นะครับ ผมรู้ว่าน้องแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือผมยืนยันได้ไม่ใช่น้องแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ ผมจะรอดูไอ้ห้อยนี่แหละ ที่มันเข้าไปทำคดีจนยับเยินจนป่นปี้หมด จนเละเทะหมด พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า วันที่ท่านอัยการแถลงไม่รับคดีเนี่ย นะเพราะท่านรู้ล่วงหน้าว่าคดีเนี่ย ไม่ไปเดินตามเกมตำรวจหรอก นะตำรวจคนไหนทำผมก็รู้ นะครับจนกระทั่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเครียด ต้องไปพบท่านอัยการจังหวัดนนทบุรี ไปกับท่านอุดรไปกับรองผู้บัญชาการภาคหนึ่งอุดรยอมเจริญนะแล้วก็ไปกับพี่พันธมิตรซึ่งผมก็รู้จักไปถามได้เลยพันธมิตร นะ พันธมิตรนี่เขาเป็นหัวหน้างานสอบสวนบางบัวทองแต่ อดีตนะครับเป็นหัวหน้างานสอบสวนนนทบุรี คดีเนี่ยอัยการเขาไม่เอาด้วย เมื่ออัยการเขายังไม่เอาด้วย ก็แสดงว่าคดีเนี่ย ยังพลิกไปพลิกมาได้ ยังพลิกไปพลิกมาได้ นะ ผมก็ให้ดูรูปเมื่อกี้ เรามีของอยู่แล้ว นะ ผมบอกเต้ว่าเอ้ย ของดีมีอยู่แล้วอย่าไปยุ่งบังแจ็ค เพราะบังแจ็คเนี่ยมัน18มงกุฎมันไม่ใช่คนดี นะ เขาติดต่อผมมาเนี่ย นะ เดี๋ยวผมไม่ดูเลยบังแจ็คติดต่อผมมาเนี่ย เหมือนติดต่อตั้มอ่ะผมไม่ดูนะครับ นะ สิ่งที่ผมพูดเนี่ย คือสิ่งที่เรากำลังจะบอกว่า ถ้าเราเป็นคนที่ไม่มีสมอง นะแล้วเราไปเชื่อบังแจ็ค ป่านนี้มันไม่ใช่อัจฉริยะแล้ว นะนี่ผมไม่ดูเลยข้อความบังแจ็ค นะ ผมเรียนพี่น้องประชาชน นะ ผมบอก ช่องอมรินทร์ทีวี นะผมบอกพี่ไม้ นะ เวลาเท่าไหร่ ให้ไปตรวจสอบคลิป โดยให้ยุงเนี่ยโปรดิวเซอร์ยุง ไปดูใหม่อีกทีนึง นะ แล้วเดี๋ยวเขาจะเข้าใจ story นะว่าเราทำอะไรกันอยู่ แตงโมเนี่ย ถ้าผมทำอ่ะ ไม่ตายฟรีแน่นอน แต่ถ้าไอ้ห้อยทำอ่ะ ที่บอกว่าแตงโมไม่ตายฟรีแล้ว ผมบอกให้เลยว่า ศาลยกฟ้องหมด วันนี้เนี่ย มีการจะไปแจ้งข้อหากติก ในข้อหาลบภาพ นะครับ ลบภาพของ แตงโมลบภาพในโทรศัพท์มือถือ ผมพูดให้พี่น้องประชาชนฟังเลยก็ได้ มันคือปาหี แจ้งเพิ่มเรื่อยๆ ผมตัวอย่างนะในคดีของ ตำรวจท่านหนึ่ง ซึ่งผมก็เห็นใจน้องเขานะเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเกิดอุบัติเหตุในคดีของที่มีการชนคุณหมอ ท่านหนึ่งที่ นะครับ ทางม้าลาย ตำรวจเนี่ยมีการแจ้งข้อหาน้องเขาทั้งหมด9ข้อหา ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ9ข้อหา ข้อหาที่9คือข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แต่ข้อหาแรกคือหนึ่งไม่มีใบขับขี่ไม่มีป้ายทะเบียนไม่มีโน่นนี่นั่น มันมาทรงเดียวกันเลยกับคดีแตงโม ก็หาทำลายหลักฐานก็หา โน่นนี่นั่น นะ ก็หาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานไวน์3ขวดเป็น6ขวด มันคือสิ่งที่ทำแล้วเนี่ย ให้การเท็จไม่ใช่สาระสำคัญของคดี มันไม่ใช่สาระสำคัญของคดีฟังให้ดีนะครับ มันไม่ใช่สาระสำคัญของคดีที่จะต้องชี้เป็นชี้ตาย นะ ว่ามันคือ ความเท็จที่ทำให้ ต้องถูกลงโทษตามกฎหมาย การปาหีในการที่บอกว่ากินไวน์3ขวดเป็น6ขวดจริงๆกิน6กิน3ขวด มันไม่ใช่สาระสำคัญของคดี การให้การเท็จไปดูให้ดีเลยครับนักกฎหมายทั้งประเทศรู้อยู่แล้วว่าหรือตำรวจทั้งประเทศรู้อยู่แล้วว่าการจะให้การเท็จเนี่ย นะครับ เหมือนไปนำสืบเท็จเบิกความเท็จในศาลอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันไม่ใช่สาระสำคัญของคดี ที่เป็นตัวชี้ขาด ถือว่าไม่มีความผิดครับตามกฎหมาย ศาลมีคำพิพากษายกฟ้อง นะ มาแล้ว ดังนั้นเนี่ย พอไปถึงอัยการเขาดูปั๊บเขารู้แล้วเฮ้ยไอ้นี่มันมวยวัดนี่